ห้า พิธีกรรมที่ควรทำในวันสงกรานต์เสริมดวงทุกด้าน อานิสงส์มาก ในวันปีใหม่ไทยนี้ เราชาวพุทธควรเสริมดวงชะตาด้วยห้าพิธีกรรมที่ควรปฏิบัติในวันสงกรานต์ที่จะช่วยนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และมีอานิสงส์มากดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดบ้านเรือน หิ้งพระ โต๊ะหมู่บูชา ศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน ถือเป็นฤกษ์ดี ที่สามารถทำได้ทุกปี จะช่วยเสริมดวงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำจุน สอง ทำบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษ อีกทั้งยังเป็นวันรวมญาติ ให้ลูกหลานที่ไม่ค่อยได้พบปะกัน ได้ใกล้ชิดกัน ช่วยในการเสริมดวงบริวาร สาม ขนทรายเข้าวัด เป็นคติที่ว่า เมื่อเราเข้าวัด ตอนออกมาจากวัดนั้น ทรายจากในวัด ก็ติดรองเท้าออกมาด้วย การขนทรายเข้าวัด เสมือนได้คืนทรายที่ติดรองเท้าเราออกไป และวัดก็จะได้นำทรายเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไป ซึ่งในทางพิธีกรรมจะปฏิบัติเพื่อเสริมดวงอสังหาริมทรัพย์ หากต้องการให้มีอสังหาริมทรัพย์ หากต้องการให้รากฐานมั่นคง ควรขนทรายเข้าวัด และก่อเป็นพระเจดีย์ทราย จากนั้นปักธงสีตามวันเกิด อาทิ เกิดวันอาทิตย์ ก็ให้ปักธงสีแดง เกิดวันจันทร์ ก็ปักธงสีเหลือง เพราะจะช่วยเสริมดวงด้านทรัพย์สิน สี่ รดน้ำผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ที่เรานับถือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพ เจ้านายที่เมตตาเรา การรดน้ำให้เตรียมนำผ้าหนึ่งสำรับ เป็นผ้าขาวม้า ผ้าถุง ผ้าห่ม หรือผ้าอะไรก็ได้ ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ พร้อมดอกไม้ธูปเทียน นำไปมอบให้กับท่านเหล่านั้น จากนั้นอาจจะมีน้ำอบไทย น้ำดอกมะลิ น้ำหอม รดบนมือของท่าน เพื่อขอพร พิธีกรรมรดน้ำผู้ใหญ่นี้ จะทำให้ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เสริมดวงอุปถัมภ์ ห้า ล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ ในระหว่างปีเราอาจจะทำผิดต่อพ่อแม่ ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ หากได้ล้างเท้าขอขมากรรมต่อท่าน และรับพรจากท่านแล้ว เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จึงช่วยเสริมดวงทุกด้าน เพื่อล้างอาถรรพ์ เพิ่มสิริมงคล เจริญสุขในชีวิต